2ตัวนี้ผมตัดคำตอบไปได้2ตัวแล้วเขาบอกว่าเป็นการเวนคืนแสดงว่าเวนคืนเนี่ยมันมีการต้องรอบอลลงมานะครับหยุดตอนไหนก็ได้ตอนนั้นแหละได้เท่านั้นตอนนั้นนะครับ มันก็ตอบข้อขอไข่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับข้อที่91นะครับ ถ้านายกชำระเบี้ยประกันภัยครั้งสุดท้ายวันที่1มีนา2538นะครับและมาขอแปลงกรมธรรม์เป็นแบบขยายเวลานะฮะในวันที่1มิถุนา2538นะครับเดี๋ยวนะ โอเค คือชำระเบี้ยเสร็จแล้วนะครับก็มาขอเลยนะครับก็คือผ่านไป3ปีเพราะว่ามันเริ่มสัญญา35เนาะ นะฮะโอเคขยายเวลาปี2538นะครับคือขยายเวลาปีที่3นะครับอันนี้ไม่มีส่วนเกินขอ คุมมาดิปึ๊บก็ขยายได้17ปีกับอีก39วันนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าภายใน17ปีนะครับกับอีกประมาณ39วัน ไม่เสียชีวิตนะครับเขาจะได้รับเดี๋ยวนะ อ๋อ39วัน39ไม่ใช่วันนะฮะ39นี่คือเงินเหลือนะครับก็ 100,000 ก็บวก100ก็คูณ100นะครับก็ได้ 3,900 นะครับ 3,900 ก็แสดงว่าถ้า17ปีนะครับเสียชีวิตจะได้ทุนประกันไปเลยเท่าไหร่ครับ 100,000 บาทแต่ถ้าคุณอยู่อุบัติเหตุไม่ได้นะครับเพราะยกเลิกสัญญาตัวนี้ไปแล้วตัวนี้ตัดทิ้งเลยนะแต่ถ้าคุณอยู่ครบสัญญานะครับจะได้ 3,900 บาทซึ่งเป็นมูลค่าที่เหลืออยู่งั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่ไหม โอเคนะครับ แต่ถ้าเป็นในกรมธรรม์บางกรมธรรม์จะเรียกว่ารับทันทีนะครับอันนี้คือจ่ายเลยณวันที่หยุดนะครับ แล้วก็ครบสัญญาจะได้เพิ่มอีกนะครับมา ในกรชำระเบี้ยประกันภัยครั้งสุดท้ายวันที่1มีนา2537นะครับแล้วมาขอเวนใช้มูลค่าเงินสำเร็จวันที่1มีนา2538ต่อมาอีก2ปีประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับจบกันไม่ได้ เสียชีวิตนะครับทุนอุบัติเหตุก็ไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าสัญญาหลักมันเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็ได้แค่ทุนประกันคราวนี้มาดูกันเขาทำอะไรครับใช้มูลค่าสำเร็จครับก็แสดงว่าได้เงินตามมูลค่าสำเร็จนะฮะโอเคเราไปดูมูลค่าเงินสำเร็จของปีที่3นะครับเพราะปี38นะเริ่ม35เนาะก็3ปีพอดีถ้าเราจำไม่ผิดมันก็ได้เท่าไหร่ครับ มูลค่าใช้เงินสำเร็จของ3ปีเป็นเท่าไหร่ครับ ก็ต้องดูมูลค่าสำเร็จครับ3ปีก็คือ 17,600 บาทนั่นเองครับ พอใช้เงินสำเร็จไงเงินสำเร็จก็จะได้ตามมูลค่าเงินสำเร็จนะครับต่อมากรมธรรม์ใดที่ไม่มีมูลค่ากรมธรรม์เลย ไม่มูลค่ากรมธรรม์ประกันภัยนะครับ ก็แบบชั่วระยะเวลาจะไม่มูลค่าแน่ๆนะครับแต่ถ้าเป็นสะสมทรัพย์ตลอดชีพมีมูลค่าแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ กอไก่นะครับ ถัดมาครับนายกทำประกันชีวิตประเภทอุตสาหกรรมชำระเบี้ยประกันภัยมาแล้ว8ปี ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องและมีสิทธิ์นะครับก็ยกเลิกกรมธรรม์ได้ครับใช้เงินสำเร็จได้แต่ไม่สามารถขยายเวลาได้ข้อนี้เหมือนคุณนะฮะเพราะนี้คำตอบคือข้อควายนะครับจะไปขอขยายไม่ได้นะครับเพราะมีสัญญา ติดกันอยู่นะครับ ทั้งชีวิตวันนี้ นายกทำประกันชีวิตสามัญแบบสะสมทรัพย์ 20/20 ในขณะที่กรมธรรม์มีผลบังคับ15ปีนายกขอยกเลิกกรมธรรม์และขอรับเงินคืนเป็นเงินสดปรากฏว่านายก จะได้เงินน้อยนะครับน้อยกว่าจำนวนเอาประกัน น้อยกว่าเบี้ยนะครับ เบี้ยที่ส่ง ท่านในฐานะที่ตัวแทนนายหน้าชีวิตอธิบายอย่างไรครับ หนึ่งเลยนะครับเพราะบริษัทนะครับก็จะหาการดำเนินงานต้องในส่วนหนึ่งนะครับเบี้ยไปแล้วก็เฉลี่ยการจ่ายให้แก่ผู้รับประโยชน์ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เพราะมูลค่าเวนคืนเบี้ยประกันภัยถูกตรวจสอบ ถูกต้องมาแล้วกรมประกันภัยเพราะกฎหมายระบุไว้เพราะนายกยกเลิกกรมธรรม์ก่อนที่กรมธรรม์จะครบสัญญาทำให้บริษัทประกันขาดทุน ผู้รับประโยชน์ ของกรมประกันภัยนะครับ โอเค ดูนะครับข้อนี้เหมือนข้อ1ก็จะถูกข้อ2เนี่ยกฎหมายก็ไม่ได้ถึงระบุนะครับหลักๆเลยครับเพราะบริษัทก็จะมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเนาะค่าคอมค่าอะไรอย่างนี้นะครับบำเหน็จอย่างเงี้ยครับเกิดขึ้นนะครับเพราะจำส่วนหนึ่งไปจ่ายเบี้ยประกันในส่วนของเบี้ยประกันเป็นชั่วระยะเวลานะครับแล้วก็จะได้แก่ผู้รับประโยชน์ในกรณีถ้าคุณเสียชีวิตด้วยถ้าเกิดขึ้นนะครับพร้อมตอบต้องคือข้ององูนะครับโทษทีเมื่อกี้ก็เอาหลุดแล้ว ข้อสุดท้ายของหลักการนะครับก็คือว่าในกตามประกันชีวิตอุตสาหกรรม 20/10 ในขณะที่กรมธรรม์มีผลบังคับ14 ปีข้อใดไม่ใช่สิทธิ์ของนายกนะครับ ก็กู้ได้นะครับเปลี่ยนกรมธรรม์เป็นเงินสำเร็จได้ เวนคืนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ทางที่20ทับอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมนะครับลืมเลย 20/20 นะครับ หลักๆเลยกู้ได้เวนได้นะครับแต่ขยายไม่ได้นะครับตอบข้ององูนะครับครบละสุดท้ายแล้วนะครับ ของตัวหลักการเนาะมันจะครบละหรือมีอีกนี่กี่ร้อยข้อกันได้เนี่ย โอเคอีก2ข้อนะครับข้อสุดท้ายนะครับ3ข้อ ในข้อทำการชีวิตสามัญแบบ10/10นะครับจำนวนประกันภัย 100,000 บาทจำนวนประกันภัย 100,000 นะครับจากตารางมูลค่าสิ้นปีที่3มูลค่าเวนคืนคือ301 บาทนะครับต่อจากจำนวนประกันภัย 1,000 บาทนะครับ อันนี้เวนคืนนะเวนคืน3ให้ดูก่อนครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับเขาทำอะไรต้องการยกเลิกกรมธรรม์ขอรับเงินสดคืนนะฮะยกเลิกกรมธรรม์ขอรับเงินสดก็คือดูมูลค่าเวนคืนนะครับ แสดงว่าเราตอนข้อนี้ต้องดูมูลค่าเวนคืนแล้วนะครับเวนคืนคือ301ทุน 100,000 นะครับแสนละ100นะฮะมาดูครับ ปีที่5นะครับซึ่งปีที่5เราบอกแล้วก็ต้องดูปีที่5เนาะ กรมธรรม์ตืดๆเป็นคืนนะครับโอเป็นคืนมี3ช่วงนะครับพอดูช่วงก็บอกว่าต่อจากนั้นในปีที่5ครับ ในกรมธรรม์ปี5อยากทราบว่าในจะได้รับเท่าไหร่นะครับอ่ะ1ครับ ปีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเดี๋ยวนะกรมธรรม์ปี3 301นะครับปีที่4 375ต่อจากเงินประกันในกรมธรรม์ปี5อยากทราบว่าได้เท่าไหร่นะครับหลักๆเลยมันมากกว่าปีที่4มันต้องได้มากกว่าถูกไหมฮะมากกว่า 37,500 เห็นไหมครับตอบได้เลยคือข้อ พอระยะเวลาถ้าคุณยิ่งทำช้านะครับมูลค่าเงินคุณก็จะเพิ่มขึ้น งองูเลยไม่ต้องคำนวณยุ่งยากครับเพราะไม่มีคำนวณอยู่แล้วนะครับ นายกเริ่มชำระเบี้ยประกันภัยวันที่1นะครับ ตึ๊บตึ๊บ ดูก่อนรับเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุอยากทราบผู้รับประโยชน์นายกจะรับเท่าไหร่อ่ะอันดับแรกครับเขาบอกว่าเขาไปทำประกันภัยแบบขยายเวลามาครับ ซึ่งพอขยายเวลาไปแล้วนะครับมันขยายได้6ปีต่อมาอีกเท่าไหร่ครับ ขยายไป6ปีเนาะ38บวก6มันเป็น44นะครับตอนนี้มาตายปี40นะฮะก็แสดงว่ายังได้ความคุ้มครองแบบเต็มทุนประกันอยู่แต่ในส่วนของสัญญาอุบัติเหตุจะหายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น200,000ไม่เหลือแล้วนะจะเหลือแค่100,000ซึ่งเป็นทุนชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วถ้าเขาขยายไปและเสียชีวิตณระหว่างขยายก็จะได้อีก100,000นะครับจะได้ เงินคุ้มครองชีวิต100,000นะครับ สุดท้ายข้อ99นะครับ ในกรทำประกันชีวิตแบบสามัญ20/20นะครับจำนวนประกันภัย400,000 บาทจำนวนประกันภัยเวท100,000 บาทต่อมาในกขอยกเลิกกรมธรรม์ในปีที่18นะครับขอรับเป็นเงินสดนะก็ขอรับเป็นเงินสดนะครับ นายกจะได้รับความเงินเท่าไหร่นะครับหลักๆเลย เขาจะต้องได้เงินน้อยกว่ามูลค่าเงินเอาประกันเดิมแน่ก็คือเงินจำนวนเอาประกันก็จะต้องน้อยกว่า 400,000 บาทนะครับ ไม่สามารถเท่าเดิมได้นะค่าเท่าเดิมจะเป็นการขยายเวลานะครับแต่ระยะความคุ้มครองก็จะน้อยลงหรือเท่ากันเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ โอเคนะครับคราวนี้ไปสู่เรื่องของประมวลกฎหมายบ้างนะครับ